เกิดมาเพื่อเป็นแชมป์เกิดมาเพื่อเป็นแชมป์ชลบุรี เอฟ ซี ชลบุรี เอฟ ซี ชลบุรีฟุตบอลคลับ เกิดมาเพื่อเป็นแชมป์เกิดมาเพื่อเป็นแชมป์ชลบุรี เอฟ ซี ชลบุรี เอฟ ซี ชลบุรี ฟุตบอลคลับ ฝ่าฟันจนถึงวันนี้เอาแข้งแลกศักดิ์ศรีมาอีกครั้ง ชลบุรี เอฟ ซี เข้มแข็งทุ่มใจเทแรงให้ศึกลูกหนัง เตะเท้าสันโวไปข้างหน้าท่วงทีลีลาอย่างราชาลูกหนังกับแรงใจแฟนคลับทุกคนเชียร์ เอฟ ซี เมืองชลให้เป็นแชมป์อีกครั้ง เกิดมาเพื่อเป็นแชมป์เกิดมาเพื่อเป็นแชมป์ชลบุรี เอฟ ซี ชลบุรี เอฟ ซี ชลบุรีฟุตบอลคลับ
เจ้าของแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกปี สองพันเจ็ด ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ในฐานะทีมประจำจังหวัด ด้วยความฝันอันยิ่งใหญ่ ชลบุรี เอฟ ซี มีเส้นทางและวิธีการทำงานอย่างมืออาชีพ จากผู้ก่อตั้ง สี่ คน ธนศักดิ์ สุรประเสริฐ อันนบสิงโตทอง วิทยาคุณปลื้ม และสนธยาคุณปลื้ม ทั้ง สี่ คนเป็นเพื่อนร่วมโรงเรียนเดียวกันในระดับมัธยม ซึ่งพวกเขาพยายามอย่างมากที่จะนำสโมสรก้าวไปในระดับประเทศและในระดับเอเชีย โดยมีโค้ชเฮง วิทยาลาหกุล เป็นเหมือนดั่งมันสมองของสโมสร ประจำการในตำแหน่งประธานพัฒนาเทคนิค ดูแลทั้งนักเตะชุดใหญ่ อะคาเดมี่ และโค้ชฟุตบอลในจังหวัดชลบุรี
ผมรู้จัก กับ คุณนพแล้วก็พี่ตุ๋ยนะครับ ก็ชักชวนเข้ามาทำตั้งแต่ทีมชาติอายุสิบหกปี สมัยก่อนชลบุรีจะรับผิดชอบในการสร้าง เยาวชนอายุสิบหกปีอยู่แล้วใช่ไหมพอดี เมื่อผมกลับมาจาก ญี่ปุ่นเยอรมันเนี่ยเขาก็ชักชวนผมมาให้ทำเยาวชน
อะคาเดมี่ชลบุรี เอฟ ซี ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองอีรุน อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี อยู่บนพื้นที่กว่า สิบ ไร่ การที่ศูนย์ฝึกมาอยู่ในที่แบบนี้ อาจเป็นเพราะต้องการตัดสิ่งรบกวนภายนอกออก ทำให้นักเตะมีสมาธิกับการฝึกซ้อมได้ง่ายขึ้น มีสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานในระดับที่อะคาเดมี่ควรจะมี ห้องพักนักกีฬา ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ห้องซักรีด สระว่ายน้ำขนาดที่เหมาะสม ห้องออกกำลังกาย สนามฝึกฟุตบอลหญ้าจริง และเด็กทุกคนยังได้รับการศึกษาฟรีอีกด้วย เด็กๆที่เข้ามาอยู่ก็มีตั้งแต่อายุ สิบ ปีถึง สิบแปด ปี แนวทางการคัดเลือกเด็กเยาวชนเข้ามาสู่ทีมอะคาเดมี่ชลบุรีนั้น เน้นไปที่แมวมองที่อยู่ในต่างจังหวัด ที่มองหานักเตะที่เล่นได้ดีเข้ามาสู่ทีม และส่วนใหญ่จะมาจากพ่อแม่ผู้ปกครอง พาบุตรหลานของตัวเอง ครูผู้ฝึกสอน นำเด็กเดินทางเข้ามาขอคัดตัวกับทางอะคาเดมี่โดยตรง ซึ่งทางอะคาเดมี่ก็มีเกณฑ์การรับเยาวชนเข้าสังกัด เมื่อผ่านมาตรฐานก็สามารถเข้ามาอยู่กับทีมเยาวชนของสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ได้ และยังต้องทำตามกฎเกณฑ์ด้านระเบียบวินัยที่โค้ชเฮงได้สร้างขึ้น
เรา มีฝ่ายสเกลคือมีมีคนรู้จักครับผม อยู่ตามต่างจังหวัดแล้วก็ ถ้าเราไปแข่งเนี่ยถ้าเราเห็นผู้ ผู้เล่นที่มีทักษะดีเนี่ยเราก็ มีแววนิดนึงแล้วก็จะชักชวนเขาแล้วแต่ที่จริงๆแล้วส่วนใหญ่นี่จะเดินเข้ามาครับจะเดินเข้ามา ที่อะคาเดมี่เลยขอทดสอบเลยเนี่ยส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือขอเข้ามาทดสอบพอทดสอบดีปั๊บเนี่ยเราก็เอาเก็บไว้อยู่แล้วครับผมแต่เราจะดู ในเรื่องของรูปร่างดูพ่อแม่ด้วยนะครับนอกจากทักษะเซนส์ฟุตบอลแล้วเนี่ยเราก็จะดูความสูงด้วยเลยเด็กๆที่ที่เข้ามาอะคาเดมี่เนี่ยเราก็จะมีสวัสดิการในเรื่องของการเรียนเรียนฟรีอยู่ฟรีกินฟรีสามมื้อครับผม
เป็นเวลากว่า แปด ปี ฟุตบอลในระดับเยาวชนถูกก่อตั้งและพัฒนาในชลบุรี การวางแผนการพัฒนาเกิดขึ้นในปี สองพันเก้า เพื่อให้แน่ใจว่าสโมสรจะสามารถสร้างความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง และไม่ยากเย็นในอนาคต ส่วนหนึ่งของผู้เล่นในแผนการพัฒนา ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้เล่นระดับ อะคาเดมี่ และอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ทำได้ดีกว่า จะถูกนำไปฝึกที่ยุโรป เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพผู้เล่นให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เช่น สิทธิโชค ภาโส นักเตะอายุ สิบหก ปี และวรชิต กนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ นักเตะประวัติศาสตร์อายุเพียง สิบเจ็ด ปี ที่ทำประตูในไทยพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ โดยเพิ่งถูกดันขึ้นชุดใหญ่ของชลบุรี เอฟ ซี เชื่อว่านักเตะที่เติบโตมาจากชลบุรี อะคาเดมี่ จะช่วยนำสโมสรฟุตบอลแห่งนี้ให้ก้าวไปเป็นยักษ์ใหญ่แห่งเอเชียในอนาคตได้
อะคาเดมี่ของเราเนี่ยเป็นอะคาเดมี่ที่ดีที่สุดในเอเชียนะครับไม่ใช่แค่ในประเทศไทยครับผม เพราะว่าเราสามารถที่จะคว้าแชมป์ต่างๆในต่างประเทศโดยเฉพาะในญี่ปุ่นเนี่ยเราเป็นตัวแทนของญี่ปุ่นนะเราต้องไปเล่นในประเทศญี่ปุ่นด้วยเนี่ย ในอนาคตเนี่ยเด็กพวกนี้เดินตามโครงสร้างที่เราฝึกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องประสบการณ์ในเรื่องความเข้าใจเกมเนี่ยเขาจะเหนือกว่าผู้เล่น ทุกๆคนในประเทศไทยด้วยซ้ำไปครับนะเพราะฉะนั้น ผมก็อยากเห็นในอนาคตอันใกล้เนี่ยเขาได้ร่วมเล่นในทีมชุดใหญ่ผมว่าภายในปีสองปีนี้ครับมีโอกาสที่เห็นผู้เล่นอะคาเดมี่อย่างน้อย แปดถึงสิบ คนเนี่ยขึ้นไปชุดใหญ่แน่นอนซึ่งมันก็จะเป็น โอท็อปของแท้ของชลบุรีครับครับ
เกิดมาเพื่อเป็นแชมป์เกิดมาเพื่อเป็นแชมป์ชลบุรี เอฟ ซี ชลบุรี เอฟ ซี ชลบุรี ฟุตบอลคลับ